นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นกับกรนะครับ ช่อง YouTube ดังของเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นมายามเนาะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นกับกรนะครับ ช่อง YouTube ดังของเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นมายามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ดีใจแห้งนะครับน้องไส้หลาเนาะครับเพิ่นมายามเนาะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในสวนเผื่อมีร่วงอีกนะให้ตัดเองด้วยวันนี้
ไม่พลาดเลย
แมน
อืม เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ตาย เบิ่งเห็นว่าเฮ้ย ผมว่าเราแบบเบิ่งงามเลย
ป๊าด หอมหอมถึงไหนนี่ครับ มาเด้อกินทุเรียนนะครับ
โอ้หอมแบบ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC พี่หน่อยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเล่นบ้านพี่หน่อยนะครับ
หอมแบบ หอมก็หอมก็ที่เราเคย
พี่หน่อยพี่หน่อยแล้วเตรียมทุเรียนไว้ให้ครับเนี่ย
กินเลย มันแบบกินมันเสียนี่แหละมันแต่ขันคือแบบ ผมไม่เห็นต้นมันเลยแหละว่า
หนึ่งสองสามเอ้
โอ้โห
ย เหลืองหุยหุยเหลืองทองเลยครับ งามมาก สุดยอด
มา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 บัดนี้นั่น
มาได้มา ไอเอสมาได้ไอเอส
มากิน เพื่อเป็นเกียรติ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับพี่หน่อยครับที่
ครับครับครับผมนี่นะครับ
ไอคอน ทุเรียน
ทุเรียนภูเขาไฟ
สวยๆ ลูกใหญ่มาก
ปลอดสารครับ
เอาไงได้เอาน้อยๆก็พอ
ไปเอาอันใดหน่อยๆ
น้อยๆ
เนี่ย
เออเท่านั้นแหละ
โอ้ย สวยงามเฮงจังไหนดมเบิ้งหอม
เราไม่ต้องลงนะครับ
เอา ซีมละซี อือหือ สุดยอดอีหลีครับ
ก็อย่างเนี้ย
เลยอย่างเลยอย่าง
กลุ่มค้าที่มาไกล
ผมขามากไกลเลยครับ
นี่นะครับเขาจุ่มหยังบู <laughs> น้องกรเขาบ่นอะไรเนี่ย <laughs> นะครับมื้อนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นนะครับน้องนุ่งมาเยี่ยม ดีใจแห้งนะครับมื้อนี้สงสัยเดี๋ยวสิโอนเงินค่ารถให้เขาจัก500,000นะครับ ต้นกับกรเพิ่นมายามผมเนาะครับเพิ่นมาท่วงหนี้เนาะครับ 3-4 ปี5 ปีแล้วท่วงมาเนาะครับท่วงก็บ่เคยจ่ายเขาเขาก็ยังมาอยู่เนาะครับคือบ่อายพี่อายน้องเนี่ยบัดนี้
นอร์เวย์ เขามาเยี่ยมก็เลยว่าไอ้เขาปักหมุดมาสวนอ้อมใจเนาะ โอ้ยหน่วยนี่นี่หน่วยนี่ นี่ดำนี่หน่วยดำดำ นี่
มันบัง เออ นี่นะครับเพิ่นหาเห็ดมาดนนะครับเพิ่นเบื่อนะครับเพิ่นเลยอยากหาเงาะทุเรียนมั่ง
เบิ่งหน่วยบักเงาะหน่วยบักใหญ่เลยครับนี่เงาะภูเขาไฟแม่นบ่ไอ้ก่อน นี่ นะครับ
ปลอดสารพิษ
เงาะภูเขาไฟปลอดสารครับนี่หน่วยบักใหญ่เลย
นี่นะครับ เพื่อเป็นการการันตี
หวานกรอบครับ สุดยอดสุดยอด
เสื้อเพิ่นใดนะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นอันคือสิบ่ตัวคือผมเนาะครับ โอเคนะ อีกแล้วนะเอาลงก่อน
เอาออกก่อน
สดสด จักสดบ่สดล่ะ
ขนาดรับสองคนนะครับน้องยังซี่
นี่ทีนี้นี่อันตรายแล้วอันนี้
โอ้แก่แล้ววางก็เสียงรู้เลย
มา
ตึงๆก่อนตึง
อ้าวโอเคนะ ปึ๊บปึ๊บ
ติดงาครับพี่น้อย โอเค
ตาบดี
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับ
พอยังมายังมา เออ
อ่านก่อน เข้าไปชมสวนมากเนาะครับเนาะ เอาไปมา พาบักทุเรียนกินอีกก้อนกลับบ้านครับนี่ ชมสวนทุเรียน กะ ตอนนี้ กะขายไปใกล้สิเบิดแล้วนะครับเนาะกะ เป็นรอบปีหน้าบ่ครับ <laughs> รอบนี้ใกล้เบิดแล้วยังครับ
หมดแล้วจ้ะ
ใกล้หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ใช่ใกล้หมด
หมดแล้ว
โดยเฉพาะนะ
เหลือไว้ให้โดยเฉพาะเลย เบิดแล้ว
ไม่พอขาย
ไม่พอขายเลยครับนี่เป็นเหลือไว้ให้เนาะ
อืม
เป็นพอขาได้ป่ะครับพี่น้อง <laughs> หมู่บ้านครับ เป็นไร มันถือในมันอีกหรือเปล่าอุ้ย
ถูกป่ะอ๋อพอดี
โอ้พอดีพอดี
โอ้
โอ้
คือออกแบบนี้
โห
โห
ปอกยังไง
ออกมาแบบนี้ทุกทั้งหมดนี่สวยมาก
โอ้โห
บอกยังไงให้ได้อย่างนี้เนี่ย
คือจะได้แบบนี้
เห็นคนอื่นเขาบอกว่านี่เป็นสามเหลี่ยมนะครับต้นไก่ก่อนปอกคือเป็นสี่
งามมาก
ให้ก่อนเอาอัน ขึ้นมากัน ออกแบบนี้เลย โอ้ยผู้งามแห้งครับพี่น้อง จำนะจำ จำเลย ปึ๊บ
อือหือ
โชว์โชว์โชว์ให้ฟัง
นี
สุดยอดค่รับ
โอ้โห
ตามเรื่องไหน
นี่ ดู โอ้ย
หอมหอม แหม่ <laughs> สุดยอดเลยครับนี่เหลืองอ๋อยเหลืองอุ้ยหุยเหลืองทองนี่ครับนี่ สวยๆเลยครับ มาไปที่นี่ลงมือ
เอา
<laughs> ลงมือก่อนกลับครับ
<laughs>
สุดยอดเลยครับ ไม่เมื่อยมากนี่ สุดยอด เรื่องไหน สมอยากบ่ <laughs> คือพ่อมันนั่นครับผ่าน หน่วยเดียวหยาดกันอยู่ว่าซั่น <laughs> หอดกับผ้ากลับกับผ้า ซึ่งเอาไปฝากอีกตั้งหากไว้ก่อนเรื่องรถอีก
เป็นจังไดมื้อนี้น้องต้นน้องกร
สุดยอดครับของกินเพียบ <laughs> เรื่องบักทุเรียนเรื่องเงินหัวปีเรื่องกล้วย บักเงาะสับปะรด
นี่เนาะครับ
สุดยอดอีหลีครับขอบคุณพี่หน่อยหลายๆเด้อครับ
ครับผม ครับผมมือหน้ามือรุ่นนะครับ
นี่นะครับเนาะ ครับ
ก็อยากให้มาเที่ยวนะครับ ช่องนิตอินนะครับกับภูมิอกภูมิใจนะครับที่น้องนุ่งมายามในมือนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ